ร้านชเชอที่หาดใหญ่นำเสนออาหารไทยปักใต้รสชาติเข้มข้นเหมือนทานฝีมือคุณแม่โดยมีคุณแม่นิลุบลสบวคคนและคุณปิติมาชื่นจิตพิทักษ์ตั้งใจให้ลูกค้ารู้สึกอบอุ่นเหมือนทานข้าวที่บ้านโดยมีวัตถุดิบหลักมาจากฟาร,ร์มออร์แกนิกโดยร้านเปิดทุกวนันตั้งแต่เวลา10นาฬิกาถึง21นาฬิกาเหมาะสำหรับพาครอบครัวเพื่อนฝูงหรือแขกบ้านแขกเมืองไปลิ้มลองรสชาติอาหารปักใต้แท้ในบรรยากาศอบอุ่นได้ วัสดีช,ช,ช,ชั้นชื่อชั้นนางสาวพิมาชื่นจิตพิทักษ์ค่ะเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยชอเชอร์คุณแม่ก็ชื่อนางนิรุบลสาวคนนะคะมแม่เมื่อก่อนเป็นอาจารย์แล้วก็กเกษียณรอ,อแม่กเกษียณก็เลยได้มาเปิดร้านนี้จุดเริ่มต้นคือก็อยากให้มาเหมือนแม่ทำกับข้าวเราทานที่บ้านแล้วอร่อยเนี่ยเราก็อยากให้คนอื่นชิมรสมือแม่เราอะไรประมาณนี้ค่ะก็ก็มีทําอย่างอื่นอยู่แล้วด้วยเหมือนแม่ก็มีเป็นข้าราชการบํานาญเนี่ยค่ะ ใช่ใช่ก็คิดว่าตอนนั้นเพราะว่าเกษยียณอายุแล้วเนาะว่าเออไม่รู้จะทําอะไรเบื่อเบื่อคิดว่าเบื่อเนอะเาะก็เออลองมาเปิดร้านอาหารดูก็คิดว่ากับข้าวมันทําก็อร่อยอยู่นะไม่ใช่ไม่ใช่ชุตัวเองนะก็คือทําได้ทุกอย่างนะจะเป็นอาหารไทยนะแต่ว่าอาหารฝรั่งกนไม่เป็นนะแล้วว่าในระหว่างท,ที่เรารัรชการเนี่ยเราก็ชื่นชอบในเรื่องของการทําอาหารแล้วก็มีสูตรของเราอยู่แล้วใช่ใช่ อย่างสูตรนี้คือเราได้มาจากต้นตำรับหรือว่าระเบีได้มาจากยายค่ะจากแม่ของจากจากแม่จากแม่เองอ่ะแม่ตัวเองอ่ะนะเพราะแม่แม่ตัวเองอ่ะขายข้าวเกรงเมื่อดเนาะก็เลยมีสูตรในการอืใช่ขายข้าวเกงอยู่อ่าใช่ใช่เพราะยายอย่ายายของตู้อ่ะเขาขายข้าวเกรงเมื่อก่อนคือคุยกันว่ารอแม่เกษียณพ่อแม่จะใช้อะไรทุกอย่างดีหมดเลยจ่ายตลาดเองซื้อของเอง กุ้งก็ต้องกุ้งทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนน้ำบูดูน้ําตาลแว่นคือวัตถุดิบทุกอย่างแกก็จะคัดสรรเองแกก็จะไปเดินตลาดเองเพราะแกก็ชอบไปอยู่แล้วเราก็เหมดอ,อยากว่าเอ้ยทาให้คนอื่นให,ให้ให้เขาชิมอย่างเงี้ยว่าเอ้ยรสมือแม่เรานะอร่อยอยาอ่างเงี้ยค่ะใช่มาสร้างไรายได้อยากให้คนอื่นได้รู้จักเหมือนแบบอาหารของฝีมือแม่เพราะทุกทุกอย่างแกจะคัดสรรหมดเลย<ม>ไก่เราก็ใช้ไก่บ้านอย่างเงี้ยค่ะใช่เหมือนแม่จะรู้ว่าปลาขี้ตังต้องเลือกที่ไหนอะไรเงี้ยใช่ไหมแม่ใช่ มันก็ปลาเนี่ยเราก็ไปซื้อของเกาะยอเนาะถ้าง่ายๆแล้วนะมันถึงจะอร่อยแล้วปลากระพงก็เป็นของเกาะยอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พวกกุ้งก็ทะเลหมดนะที่นี่จะไม่ใช่กุ้งเลียงใช้ทะเลอย่างเดียวไม่มีกุ้งเลี้ยงแล้วก็จะไปซื้อแถวตลาดรั์สินะคะจะไม่ได้ไม่ได้มาจ่ายพาซ่านะพาซานั้นบางอย่างเป็นผักปรมาที่นี่แต่ถ้าเป็นอาหารสุนเราจะไปซื้อที่ตลาดซั์สน ว่าเนี่ยค่ะเราซื้อมาเอาสมมติว่าเราซื้อมากี่ร้อยใช่ไหมรูนึงอะไรบางทีมันมีขึ้นลงเนาะบางทีมันสองร้อยติดสามร้อยสี่ร้อยมันก็ไม่แน่ไงคะมันแพงเราก็มามาขายก็คิดว่าไม่แพงนะค่ะแล้วว่าไม่แพงแล้วก็ไม่ไม่ถูกเกินแล้วก็คิดว่าเขากินได้เราก็อยู่ได้คิดว่าแบบนั้นให้ให้เขาได้กินของของดีๆหน่อยอะนะคะของอย่างดีอ่ะุณง,ง่ายๆจะไม่เอาแบบของไม่ดีกับลูกค้าลูกค้าเขามาทานแล้วเขาเสียงเงินแต่แม่คิดแบบนั้นแล้วก็ เต็มที่ของเราก็สะอาดเรียบร้อยไม่ต้องกลัวว่าจะสกปรกอะไรล้างทุกอย่างชอเชอก็คือมีลูกสาวคนโตแล้วก็เหมือนชอเชอก็เหมือนเป็นต้นไม้ที่แบบกิ่งแบบว่าเป็นต้นไม้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอามาตั้งชื่อแล้วก็เลยเอามาเป็นชื่อร้านของเราด้วยและในส่วนของคอนเซ็ปต์ร้านนะคะก็จะเป็นแบบไทยๆอย่างเงี้ยค่ะอาหารไทยทุกยอย่างก็มีข้าวยำอาหารใต้แกงปูหมูห้อง แกงปูก็คือเครื่องแกงก็ททาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้าวยำนี่ก็คือดับบูดูเป็นสูตรของแม่นานละสูตรยายพูดก่อนแล้วน้ดับบูดูนั้นเราจะไม่ใช้ไม่ใช่ว่าของเขามีดีนะ,ะนําบูดูปัตตานีนของเขาก็ดีแต่เราไม่ใช้นล้วบูดูของปัตตานีมันเป็นมันเป็นที่ฮอบของเขาก็มีนําบูดูเฮงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราไม่ใช้แต่เราใช้สูตรของเราที่ทำใช่เราเราไปใช้เราเอาบูดูของตากใบมาใช้นะคะแต่เราก็มาปรุงเราก็มาใส่เนี่ยค่ะใส่น้ําตาลใส่นุ่นใส่เนี่ยเนาะก็จะออกมาเออให้มันอร่อยให้มันหอมมันจะไม่เหม็นคาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีหมูบูดูก็คือเราก็จะบักกับบูดูแล้วก็ทอดเราจะไม่ใช้เกลือแล้วก็ใช้บูดูแล้วก็เราจะทอดเป็นแบบเหมือนซิกเนเจอร์เจียนถั่วก็คือกะปิเราก็ทําเองของของจากะยอ แล้วกุ้งแห้งกุ้งแห้งก็กุ้งแห้งจากเกาะยอค่ะไม่รู้ต่อไปล่ะคะอย่างหมูฮ้องหมูฮ้องนี่ก็คือเป็นสูตรของที่ที่บ้านเลยอะค่ะคือเครื่องที่แบบที่บ้านก็ชอบมากกับใช่ใช่หมูฮ้องอร่อยนิ่มละลายในปากเลยค่ะเครื่องห้องก็หอมอย่างเงี้ยแต่ของเราใช้เครื่องห้องที่สายบุรีก็เป็นคนจีนเก่าเก่าแก่ดั้งเดิมทาอะค่ะอาหารอ่าใช่ก็มีหมูฮ้องเนี่ยค่ะที่เป็นอาหารเป็นอาหารจีนหน่อย อาหารอนนี้ก็อาหารจีนเจนถั่วกะปิกลุ่มลูกค้าก็โอเคจะเป็นก็คือแต่จริงมาทานได้ทุกระดับนะคะราคาก็จะเริ่มต้นที่69ก็มีอะค่ะก็คือจนก็คือขึ้นไปเรื่อยๆจริงระดับล่างหรืออะไรเราก็ต้อนรับทุกคนเราอยากให้มาชิมอาหารลดมือแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นบอกว่าคุณลูกค้าบอกว่าเหมือนกับคุณแม่มาทำให้เรารับประทานให้ลูกค้ารับประทานเลยใช่เหมือนแม่ทำให้เราทานก็ดีใจนะที่เขาได้ทานอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็มีเยอะแยะอาหารที่จะทําที่มันเป็นของใต้้อ่ะนะของพื้นบ้านขนมจีนแม่ก็ทําอร่อยนะหลายอย่างที่มันมันมันไม่มีแล้วอ่ะบางอย่างนั้นมันมันสาบสญไปแล้วอ่ะมันไม่มีแล้วสมัยนี้นะคะบอกแต่ว่าได้บางเมนูที่หากินยากมาที่ร้านชอเชอร์ได้เช่นเดียวกันใช่ใช่ที่ว่าเพื่อนเขาบางคนไม่มีนะเเหมือนปลาทูยัดไส้อะไรเงี้ยแม่ก็ทําได้ทําได้แต่ว่าทอดทอดวันปลาก็ที่นี่ก็ทาเองไม่ได้อะก็คือปลาเราก็จะปั่นเองเองหมดเลย เยอะค่ะสามารถม่เศษเข้ามาได้รีเศษมาได้ถ้าอยากทานอะไรบอกก่อนนะถ้าจะกินอะไรเหมือนปลาอะไรอย่างเงี้ยก็รีเควสได้เหมือนปลาวนจันหรือว่าอะไรเราก็เปาสดๆมาให้ไปเดินตอนเช้าไปจ่ายตลาดอย่างเงี้ยก็ชอบนะคะชอบรู้สึกดีใจแล้วก็ชอบว่าคนได้ชิมแล้วก็ได้กินอาหารอร่อยๆแล้วก็วัตถุดิบที่ดีร้านอาหารไทยชอเชอร์ตั้งอยู่ถนนเลี่ยงเมืองควนลังติดกับ S C G Home อะค่ะเยอะก็สัมเพลง โทรมาก็ได้ค่ะเพราะว่าแม่จะทําช้านิดนึงแปลว่าทุกวันนี้ก็คือทุกเมนูแม่ทําเองไม่ได้ใช้แม่ครัวใช่ค่ะแม่ทําเองทุกอย่างเลยคือบางทีช้าอยากให้โทรมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะมานั่งที่ร้านก็สั่งก็ได้น้อแต่แปลว่าไม่ช้าหรอกน้อแต่ถ้ามันแบบว่ามันไม่เยอะโต๊ะมันมันก็เร็วนะสมมติถ้าเข้ามาแค่โต๊ะนึงอะไรก่อนนะแล้วก็มาสั่งก็โอเคแต่โต๊ะที่สองมาก็ให้รอนิดนึงช้มทุกเมดูเื่องรอลนกค้า กนินอาหารแน่อร่อยก็ต้องเยียินเนาะแส <c oughs> ดงว่าคุณแรกก็ง่าปวดลางลายใช่ใช่มีมีแผนไว้ในอนาคตแต่ตอนนี้ยังก่อนเดี๋ยวขอเซ็ตตรงนี้ก็คือเรารนนี้ไลยก่อนใช่ใช่ถ้าบ้านใหญ่อยากให้มาชิมอาหารที่ร้านอาหารไทยชอเชอร์เพราะเป็นอาหารรสมือแม่แล้วก็ใส่ใจท,ทขขําทุกขั้นตอนเป<ช>็นอาหารใต<ช>้อาหารสดด้วยค่ะใช่ค่ะมาได้เลยบอกว่าเป็นลูกค้านะคะทุกท่านทุก ระดับอ่ะเนาะระดับล่างระดับอะไรได้หมดมาทานอาหารที่นั้นโชนชื่อกันนะคะกบรองว่าอร่อยแน่คะ่ะใส่ใจทุกขั้นตอนเนาะ